สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องสวนลุงชวนชีวิตคิดไปเรื่อย สู่ผู้สู่คนครับ ครับมื้อนี้นอนสวนนะครับ เมื่อคืนนี้นอนสวน มาเบิ่งสวนค่ำก็เลยบ่กลับบ้าน ชีวิตที่เรียบง่ายนะครับ ก็ดีมาหาแนวกินพี่น้อง นี่คือต้นกระท่อมนะครับ ต้นกระท่อมเพาะเม็ด อายุประมาณ 3 เดือนกว่าๆ นะครับ ปลูกไว้ริมฝั่งสระ ซึ่งบ่เคยพาพี่น้องมาเบิ่งมุมนี้อีกเทื่อนะครับ อันนี้เป็นอินทผลัมเพาะเม็ดนะครับ เพาะไว้เอาเป็นตัวผู้ มันมีป่าผักบุ้งนะครับ ที่เอาไปเฮ็ดกับข้าวเช้านี่นะครับ กินข้าวนำกันนะครับ เฮ็ดกับข้าวแล้วๆ เดี๋ยวสิเอิ้นพี่น้องมาสู่กินนะครับ ครับ ช่วงนี้ไปหาเก็บผักกันก่อนครับผม ตอนนี้น้ำรู้สึกว่าเต็มเปี่ยมทุกหม่องนะครับ เป็นน้ำมาก มันก็สิมีผักบุ้งนะครับ ผักบุ้งที่มันเกิดธรรมชาติ เฮาก็สิเก็บไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินได้นะครับ เฮาบ่มีเงื่อนไขในการอยู่การกินนะครับ กินให้มีประโยชน์แล้วก็กินให้อิ่มเท่านั้นเองนะครับ นี่ก็มาตัดหญ้านะครับ นี่คือร่องรอยของการตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้ามื้อเช้านี้นะครับ อินทผลัมหมู่นี้เป็นอินทผลัมตัวผู้นะครับ เพื่อที่เอาเกสรเขาไปผสมนะครับ อันซื้อเขาก็กิโลละ 2-3 หมื่นพี่น้อง เพราะฉะนั้นอันใดที่เพิ่งตัวเองได้ก็ต้องเพิ่งตัวเองครับผม ครับพี่น้องครับ ได้ผักบุ้งมากำหนึ่งนะครับ ยอดมันปลากินเบิดนะครับ เหลือแต่อยู่เทิงโคก ญาติปลากินนะครับ ก็ที่เอาไปประกอบ มื้อนี้ที่เฮ็ดต้มยำปลากระป๋องใส่ผักสารพัดนะครับ เดี๋ยวสิไปเก็บบักเขือแข้งนะครับ เขือแข้งหรือว่ามะเขือพวง เบิ่งคักๆ พี่น้อง ฮอดต้นบักแข้งแล้วนะครับ สิได้เก็บ คงบ่ได้เอาเบิดนะครับ เลือกเอาอันที่มันอ่อนนะครับ อันที่มันอ่อน บักเขือแข้งอ่อนแก่นี่สังเกตง่ายๆ นะครับ ถ้าอ่อนนี่หน่วยมันเขียวนะครับ ถ้าแก่นี่หน่วยมันสิเขียว เป็นเขียวเข้มเลยนะครับ เก็บไปหลายก็กินบ่เบิดนะครับ เสียดายนะครับ คือถ้ามีหน่วยน้อยๆ บ่ถึง 10 เปอร์เซ็นต์ก็นั่นแหละ กำลังกินแซ่บนะครับ นี่วิธีการเก็บบักแข้ง เอาไปหลายกินบ่เบิดครับ เสียดายครับ เหลือไว้เวลาลุนนะครับ เต็มอยู่นะครับ แต่ก็อยากพี้แล้วพี่น้องเอ้ยครับ แต่ว่าโอ้ย สร้างหมุนเนาะ เสียดายหน่อ แต่ว่ากินแซ่บกว่ากิมซุ่งแล้วครับพี่น้อง กินลองเบิ่งหน่อหนึ่งนะครับ ไปขุดเหง้าไปปลูก กินแล้วมันรู้สึกว่ามันหวาน มันบ่มีเสี้ยนนะครับ แต่ว่าซางหม่นนี่ถ้าเอาไว้เป็นไม้มันสิมีคุณค่าหลายกว่ากินหน่อครับ ก็เลยบ่ค่อยกินหน่อกัน บ่แม่นว่ากินบ่แซ่บเด้ หน่อซางหม่นนี่แซ่บกว่าแนวใดนะครับ ครับ ผักสวนลุงชวนอยู่ไสก็กินได้นะครับ เก็บผักบุ้งนะครับ บ่ฉีดยาฆ่าหญ้านะ ขีดเป็นจุดๆ นะครับ ถามว่าบ่ฉีดเลยเป็นไปบ่ได้นะครับ มันร่องน้ำแดนนี่ มันสู้บ่ไหวนะครับ ก็ต้องฉีด ย่างกลับกระท่อมก็ผ่านป่ากระท่อมนะครับ ย่างกลับเถียง เบิ่งสภาพนะครับพี่น้อง ฝนตกหลาย โกโก้ต้องมึนๆ น้ำจักหน่อยแหละครับ แต่ว่าที่จริงเพิ่นบอกว่ายอดโกโก้นี่ก็แซ่บเด้อครับ ออกส้มๆ หวานๆ คือยอดผักติ้วเพิ่นว่าจั่งซั้น แต่ว่าบ่ทันกินนะครับ มันบ่ทันใหญ่ เสียดายมัน เฮ็ดหยังก็ฮักมันนะครับ กล้วยลุงชวนนะครับ หวีบักใหญ่นะครับ กล้วยหอม กล้วยหอมทองครับผม เนี่ยครับ กระท่อมที่เฮ็ดคลิปนั่นนะครับ ที่ว่าด้วยเรื่องกระท่อมนะครับ ทำไมต้องปลูกกระท่อมเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ ก็ปลูกไปนะครับ ปลูกไป ขายได้บ่ขายได้ก็ค่อยว่ากันนะครับ คือมีความสุขที่ได้ปลูกนะครับ แล้วก็มีความสุขที่ได้เห็นเขาเจริญงอกงามครับผม ครับ ย่างขึ้นมาถึงคูสระนะครับ นี่ก็บักขามเทศนะครับ เพชรโนนไทยนี่ก็ได้บริจาคมาจากหมู่เพื่อนนะครับ เอามาปลูกไว้ งามไวๆ พี่น้อง ครับ มุมนี้เป็นมุมของสระที่อยู่กับสวนอินทผลัมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เป็นคูสระนะครับ ปลูกต้นโกโก้ไว้ นี่ก็คือหลักแดนนะครับ ก็เป็นสระเจ้าของเองเท่านั้นนะครับ ย่างไปนะครับ ผักบุ้งมันเทาด้วยพี่น้อง เดี๋ยวไว้เวลาลุ้นครับ เวลานี้พอแล้วนะครับ ผักบุ้งมันเทา เนี่ยคือเถียงนานะครับ ที่ได้นอนเมื่อคืนนะครับ มานอนเรื่อยๆ นะครับ หากบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังแล้วนะครับ ก็เฮ็ดห้องน้ำไว้ กำลังสิเป็นรูปเป็นร่างนะครับ นี่ก็หม่อง ปฏิเฮ็ดหม่องพักผ่อนนะครับ นี่ก็เฮ็ดห้องน้ำในตัว นี่ก็สิเฮ็ดเป็นหินนะครับ พู้นนะครับ ห้องนอนคนจน โอ้ย เว้าเรื่องห้องนอนคนจน คิดฮอดเพลงอ้ายสายัณห์เนาะ ห้องนอนของคนจนจน จะมีใครสนคนจนอย่างเรา มุ้งดำดำหนำซ้ำยังสาดเก่าๆ สาวคนใดที่ไหนจะสนใจเรา จึงต้องนอนหนาว ห้องเราไม่เอาไหน ส่ำนี้ก็พอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะโดนลิขสิทธิ์อีก <laughs> เอาเฮ็ดกับข้าวกันพี่น้อง ครับ มาเริ่มกันเลยพี่น้อง ขั้นตอนที่ยากที่สุดนะครับ ของการอยู่สวนในฤดูฝน บ่ได้เก็บฟืนไว้ครับ ธรรมดามันสิมีแก๊สอยู่ แก๊สที่เอาเฮ็ดกับข้าวครับ อันนี้ที่หุงข้าว ขั้นตอนที่สำคัญก็คือเฮ็ดจั่งใดจะดังไฟให้ติดพี่น้อง โอ้ ยากอยู่เด้ ต้องหายางในเก่าๆ พี่น้อง ยางในรถเก่าๆ มาเป็นเสี้ยอ่อยก่อน อ่อยไฟนะครับ อ่อยไฟแปลว่าอิหยังล่ะ โอ้ ผู้ใดแปลได้ แปลให้เด้อพี่น้อง อ่อยไฟนะครับ ภาษาอีสานเอิ้นอ่อยไฟ อ่อยเพื่อที่ให้มันติดก่อนนะครับ ติดง่ายก่อนแล้วค่อยให้มันไปลุกใส่ฟืนนะครับ มีหยังขนใส่นะครับ ว่าแต่มันลุก อยู่โคกบ่ต้องย้านมลพิษนะครับ ถามว่าถ้าอยู่บ้านไปจุดยางจุดหยังบ่ง่ายบ่ได้เด้ครับ คนข้างบ้านเหม็นนี่ โอ้ เขาด่าเด้ครับ แต่ว่าอยู่โคกบ่มีผู้ใดมากล้ามาด่าผมดอก ครับ ในขณะที่อ่อยไฟ ให้ไฟมันลุก รอไฟมันลุกนะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับ สวนลุงชวนบ่มีเงียบครับ อยู่ผู้เดียวยังบ่เงียบอยู่ ให้มันลุก เฮาก็สิไปเตรียมข้าวสาร เตรียมหม้อนะครับ แล้วก็เตรียมเฮ็ดกับข้าวนะครับ ข้าวสุก กับข้าวสุกก็ได้กิน ครับพี่น้องครับ หม้อข้าวใกล้สิเดือดแล้วนะครับ หิวนำข้าวบ่พี่น้อง พี่น้องคนใดเป็นวัยรุ่นยุค 90 นะครับ สำหรับบ้านนอกคอกนาเฮานี่ที่ได้กินนำข้าวนะครับ คิดฮอดอดีต ครับ เราก็จะไปเฮ็ดกับข้าวครับบัดนี้ ครับพี่น้องครับ ได้น้ำร้อนก็เดือดแล้วนะครับ เตรียมเฮ็ดกับข้าว เครื่องปรุงก็เตรียมเรียบร้อยนะครับ ขั้นแรกเราเอาอันนี้ใส่ก่อนเลยนะครับ เครื่องแกง หัวตะไคร้ ใบมะกรูด พริกแกงนะครับ ซึ่งอยู่นี่มีพอได้ใช้นะครับ แล้วก็มีบักเขือพวงนะครับ บักเขือพวงที่ล้างน้ำแล้ว ต้องเอาใส่ไปพร้อมกันเลยนะครับ เพราะว่าบักเขือพวงนี่มันสุกยากนะครับ มันบ่คือผักบุ้ง บ่คือผักบุ้งต้องใส่ไปพร้อมเครื่องแกงนะครับ ปลาแดกนะครับ แข้งสุกนะครับ ให้มันเปลี่ยนสีจักหน่อยจั่งค่อยเอาหมู่นี้ลงนะครับ แต่มันสิเปื่อยนะครับ ก็เตรียมไว้นะครับ กับผักบุ้งที่ไปเก็บแล้วก็ นี่คือโหระพาที่ปลูกไว้ในสวนนะครับ <coughs> เตรียมปลากระป๋องนะครับ ครับ เห็นว่าได้ที่แล้วนะครับ ปลากระป๋องครับ ใส่ไปก่อนเลย ปลากระป๋องใส่ไปก่อนหมู่นะครับ คนๆ ให้เข้ากัน ปลาแท้ๆ เด้พี่น้อง เอิ้นว่าแกงป่า วัตถุดิบเท่าที่หาได้ ครับ ตอนนี้เดือดได้ที่ โอ้ย หอมหลายพี่น้อง ถืกกลิ่นบ่ล่ะนี่ ผักที่เตรียมไว้นะครับ ขวมบุบลงไปโลดนะครับ ขวมบุบลงไป ปิดฝาไว้นะครับ 2-3 นาที ค่อยมาติดตามผลงานนะครับ หันมาทางบักข้าวก็สุกพอดีครับพี่น้อง ที่ดิบหรือที่มันก็บ่รู้นะครับ ผมก็สิเฮ็ดว่ามันแซ่บเอานะครับ พี่น้อง บ่สามารถรู้ได้ดอกว่าดิบว่ามันนะครับ แต่ว่าเบิ่งแล้วงามอยู่นะครับ เม็ดข้าว <laughs> ครับ ผ่านไปสักพักแล้วนะครับ พิสูจน์เบิ่ง โอ้ย ปวดออกเลยพี่น้องเอ้ย หอมหลายนะครับ โอ้ย ควันเข้าดังบ่พี่น้อง โอ้ย ดีกว่าแกงแกะอยู่ตลาดพุ้นแหล้วพี่น้องเอ้ย เอา ไปได้หากินข้าวนำกันพี่น้อง ข้าวก็สุกแล้ว แกงก็สุกนะครับ แกงป่าสูตรสวนลุงชวนนะครับ สุกเรียบร้อย กินได้นะครับ เป็นอาหารเพื่อสุขภาพ เมนูเพื่อสุขภาพนะครับ